สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาดองขิงสามรสกันค่ะ ขิงนะคะ เราก็จะเลือกขิงเป็นที่มีขนาดอ่อนนะคะ ในการดองเพื่อที่จะดองเช้ากินเย็นค่ะ อันนี้แบบสูตรเร่งด่วนนะคะ ก็คือเราสามารถกินได้กินได้ดองเช้ากินเย็นนะคะ แต่ถ้าให้รสอร่อยเราก็จะทิ้งไว้สามวันนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ขิงมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการดองหนึ่งโลนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเป็นข้อๆตามที่เขาแขนงออกมา หลังจากนั้นเราก็จะใช้มีดปอกแบบนี้ค่ะ มีดปอกเราก็จะใช้มีดปอกผลไม้กับมีดแกะสลักนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราปอกง่ายได้นะคะ แต่ถ้าใช้มีดใหญ่ก็จะทำให้กินผิวแล้วก็บาดมือเราได้ นี่นะคะ ก็เป็นขั้นตอนการปอกง่ายๆ โดยใช้อุปกรณ์ในครัวของเรานั่นเองค่ะ ขิงดองนี่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ทำเมนูกินกับอาหารและน้ำพริก กินกับไส้กรอกย่างต่างๆนะคะ การทำเองทำให้สะอาดและที่สำคัญก็คือประหยัดด้วย ปัจจุบันราคาขิงอยู่ที่กิโลละสามสิบบาทนะคะ ขิงอ่อน ขึ้นลงตามราคาท้องตลาด ปัจจุบันก็หาซื้อง่ายค่ะ อาจจะมีบางช่วงที่หาซื้อยาก เราก็ตัดเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ ในการปอก ก็จะทำให้ง่ายในการปอกมากๆ แล้วสิ่งสกปรกต่างๆ ก็จะออกไปง่ายเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมเลือกขิงที่มีขนาดความอ่อนนะคะ ขิงในท้องตลาดก็จะมีสองประเภท อ่อนกับแก่ ถ้าเราไปซื้อเราก็บอกว่าแม่ค้าขอแบบชนิดอ่อนค่ะ แต่ถ้าเราเลือกเองเราก็สามารถเลือกที่มีอ่อน การเลือกอ่อนก็คือบริเวณปลายนะคะ ก็จะมีแง่งเล็กๆออกมามากมายนะคะ ก็คือขิงอ่อนนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็ปอกผิวปอกให้เกลี้ยงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขิงของเรามีรสชาติดีแบบนี้ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราปอกเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ขิงของเขาเนื้อก็จะขาวๆนะคะ ขิงอ่อน แต่ถ้าเป็นขิงแก่ หลังจากปอกเสร็จเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือเกลือป่นนั่นเองค่ะ การใส่เกลือก็คือเป็นการที่จะทำให้ลดความเฟื่อนของขิงออกไปนะคะ หลังจากที่เราฝานเสร็จเราก็จะแช่ไว้ในน้ำเกลือที่กับหัวขิงนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการฝานเราก็จะใช้มีดที่มีความคมนะคะ ฝานเป็นชิ้นบางๆ เพราะว่าถ้าเราฝานหนาจัดก็จะรสชาติก็จะเฟื่อนนะคะ เราฝานแบบบางเท่าที่จะบางได้ แต่ว่าบางบ้านอาจจะมีที่ฝานที่ปอกกล้วยเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เราใช้มีด มีดทำครัวค่ะ ฝานกะระยะบางๆ และขนาดเท่าๆกันนะคะ อาจจะมีสั้นสั้นบ้างยาวบ้างไม่เป็นไร แต่ว่าขนาดความบางต้องมีความเท่ากัน เพื่อที่เวลาเราดองเราจะได้รสชาติที่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าหนาไปอ่อนไป ถ้าหนาไปบางไปนะคะ ก็จะเวลาเราดองก็จะมีรสชาติที่ต่างกันค่ะ กะระดับให้เท่ากัน เรามาเตรียมอุปกรณ์ในการดองก็คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าครึ่งโหลต่อขิง ตั้งไฟไว้นะคะ ไฟนี้ใช้ไฟอ่อนค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย เกลือหนึ่งช้อน สองช้อน แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูนี่เราใช้ครึ่ง ครึ่งชามค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ก็คือน้ำตาลทราย สรุปง่ายๆ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย น้ำส้มสายชูครึ่งถ้วย แล้วก็เกลือสองช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนนะคะ คนจนวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปในหม้อนะคะ ละลายจน จนหมด อันนี้เราคนแค่ละลายนะคะ เราไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าไอใช้ไฟแรงเดือดความเร็วสูง ก็คือละลาย หลังจากนั้นเราก็ หลังจากที่จะละลายนะคะ เราก็ปิดไฟตั้งไว้ให้เย็นค่ะ สัดส่วนนี้เราก็เพิ่มปริมาณตามความชอบก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสามรสจริงๆ ก็คือเปรี้ยวเค็มหวาน หลังจากที่น้ำเย็นเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมโหล โหลก็คือโหลที่น้ำเติมนั่นเองนะคะ ขิงนี้เราแช่กับเกลือไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ หน้าตาของเขาก็จะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบนิดนึง เราขยับใส่โหล เอาน้ำเกลือที่ติดตอนที่เราแช่นะคะออก ก็จะลดความเผ็ดของขิงลงได้ นี่นะคะ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยเราก็เติมน้ำเลยค่ะ น้ำที่เราปรุงไว้ ใส่ให้ท่วมขิง นี่แบบนี้เลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือมะนาวนั่นเองค่ะ มะนาวนี่เราใช้บีบหนึ่งซีกต่อขิงหนึ่งโลค่ะ เราไม่ต้องถึงขนาดใช้ทั้งหมดเต็มลูกนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน มะนาวบีบเพื่ออะไร บีบเพื่อให้เป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ เมื่อเมื่อเราบีบไปทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ขิงของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู สวยน่าทานมากๆค่ะ ถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหม ถ้าเราไม่เน้นเรื่องสีสัน เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เพื่อความน่ารักและก็น่ากิน ก็คือใส่ไปหนึ่งซีกนั่นเองค่ะ ปิดฝาให้สนิท วางไว้ในร่มหรือตากแดดตอนช่วงเช้าก็ได้ แดดอ่อนๆนะคะ นี่ หลังจากที่เราดองเมื่อเช้า อันนี้ถ่ายตอนเย็นนะคะ สีของเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพู ถามว่าทานตอนเย็นได้เลยไหม ทานได้เลยค่ะ เพราะว่ารสชาติความเฟื่อนของเขาก็จะหดไป แต่ถ้าให้อร่อยกลมกล่อม สามรสแบบถึงเนื้อจริงๆก็คือสามวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ